ไปดูซิมันคืออะไรมาแล้วดูนะโอ้หิมะลงแล้วหิมะลงแล้ว Oh my god สวัสดีค่ะ หลังปีใหม่เราก็ได้พายุหิมะถล่มแล้วนะคะ ออกไปไหนไม่ได้เลย แล้ว ดูนะคะ ดูไอ้หมู หมูมีความสุขไหมลูก no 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 โอ้โห Oh my god หิมะมาแล้วค่ะ สมหญิงมาแล้วอู้ยตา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 ยเปียกหนาว ทำอะไรอ่ะลูกสาวฮะ ไปสิ ไปดูสิอ่า โอ้โห ดู snow ค่ะ หิมะแรกของปีนะคะ ของจริงมาแล้วค่ะ ที่อื่นก็ตกกันตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วที่นี่เพิ่งตกนะ นี่หนาว พรุ่งนี้ก็เลื่อนนัดลูกค้าอีกแล้วค่ะ ขับรถไม่ได้ อีฉันไม่ชอบขับรถตอนหิมะนะคะ น่ากลัว ไม่ชอบไม่ชอบ นี่ค่ะ snow snow นะคะ นี่เอาข้าวมาให้นกกับกระรอกกินข้าวโพดหมดไปละ นี่เลย อากาศอุ่นนะคะ หิมะลงแล้วอุ่นมากเลย ถ้าหนาวก็หนาวสุดขั้ว หรือว่าอีฉันเป็นโรค ไม่ปกติ <laughs> โอ้โห นี่นะคะ มาแล้วค่ะ หิมะของจริงมาแล้วนะคะ เหมือนเมืองนิยายไหมคะ ดูนะคะ เหมือนมากสวย ชอบดูเวลาหิมะมันลงมาอย่างเงี้ยค่ะ สวยมากเลย เนี่ย โอเค วันนี้ขอตัวไปก่อนนะคะ เดี๋ยวจะไปทำน้ำซุปร้อนๆกินคืนนี้ อุ้ยหนาวแน่ค่ะสวัสดีค่ะ